ผมเองก็ยังสงสัยว่าเนี่ยมันคือหัวเว่ย Mate สี่สิบ Pro รุ่นราคาประหยัดหรือเปล่า สวัสดีครับพี่ๆน้องทุกคนวันนี้นะครับเสริญเสริญนะครับก็อยากจะมาทำเป็นรีวิวสั้นๆนะครับสำหรับคนที่ชอบเจ้าตัวหัวเว่ยหรือว่า Honor นะครับเจ้าตัว Honor สามสิบ Pro ห้าจี เนี่ยตอนนี้เนี่ยผมก็ได้ใช้งานมาได้สักระยะหนึ่งนะครับแล้วอยากจะมาทำรีวิวว่าเฮ้ยตัวนี้เนี่ยมันคือ Mate สี่สิบ Pro ในราคาประหยัดหรือเปล่านะครับเพราะว่าราคาของเจ้าตัวนี้เนี่ยตอนนี้นะถ้าเกิดว่าราคาที่อยู่ในตามเว็บไซต์ต่างๆเนี่ยมันอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นหกพัน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ในตอนนี้นะครับมือหนึ่งนะแต่ว่าสำหรับมือสองในตอนนี้เนี่ยราคาค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆนะครับอยู่ในราคาประมาณหมื่นต้นๆดีกว่านะครับถ้าเกิดว่าเราเนี่ยไปดูในราคาของเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro เนี่ย ราคาค่อนข้างที่จะแรงอยู่แล้วราคาไม่ลงเลยสังเกตทุกโมเดลของตัวหัวเว่ยนะครับราคาไม่ลงเลยนะครับแต่ว่าตัวนี้เนี่ยราคาตอนนี้ค่อนข้างที่จะน่ารักมากๆแล้วสีที่ผมได้มานะครับเป็น สีดำแบบ fingerprint ไม่ค่อยจะมีด้วยอ่ะผมเลยคิดว่ามันเป็นสีที่ชอบมากๆนะครับมันจะมีสีหนึ่งที่มีคำว่า Honor ทาบอยู่ข้างๆเนี่ยตรงนั้นเนี่ยผมคิดว่าเขาต้องการโชว์ว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็น Honor มากเกินไปนิดนึงนะครับส่วนข้อดีข้อเสียเนี่ยที่ผมใช้งานมาแล้วเนี่ยรู้สึกว่าอยากจะมาแชร์กันเนี่ยนะครับก็จะเป็น หก ข้อดี สาม ข้อเสียของเจ้าตัว Honor สามสิบ Pro ห้าจี ตัวนี้นะครับแต่ก่อนเริ่มต้นเนี่ยเราจะมาพูดถึงในตัวของกล่องนิดนึงดีกว่านะครับคือกล่องตัวนี้เนี่ย ต้องบอกว่าพอเป็น unboxing เล็กๆแล้วกัน คือมือถือโบราณมือถือเก่านิดหนึ่งเนี่ยนะครับมันก็ไม่ได้เก่ามากเพราะว่ามันก็รองรับ ห้าจี เข้าใจไหมมันเพิ่งเปิดตัวไปเมื่อประมาณปีที่แล้วเท่านั้นเองประมาณกลางปีที่แล้วด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าตอนนั้นเนี่ยมันยัง ทุกอย่างอุปกรณ์ยังอยู่ครบหมดนะครับ นี่ ไม่ว่าจะเป็นสายชาร์จนะครับหรือว่าจะเป็นหัวชาร์จต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยยังมีมาให้เราหมดเลยนะครับเวลาที่ซื้อไปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้อย่างรวดเร็วไม่ต้องมานั่งหาซื้ออะไรเพิ่มเติมเลยนะครับดังนั้นเนี่ยโอเคเราจะเริ่มต้นนะครับที่ข้อดี หก ข้อของเจ้าตัว Honor สามสิบ Pro ห้าจี กันก่อนเลยนะครับคือข้อแรกเลยเนี่ยก็คือกล้องหน้า กล้องหน้าของเขานะครับถ้าเกิดว่าสังเกตดีๆนะครับมันเป็นแบบ pill shape ตรงเนี้ยมันเป็นแบบ pill shape นะครับก็คือมันจะมีสองกล้องติดอยู่นะครับกล้องหนึ่งเนี่ยเป็น สามสิบสอง ล้านเมกะพิกเซลแล้วก็อีกกล้องหนึ่งจะเป็น แปด ล้าน Ultra Wide นะครับผมเองเนี่ยเวลาบอกมาตั้งหลายคลิปแล้วว่าเฮ้ยถ้าเกิดว่าเดี๋ยวนี้คนเราเนี่ยใช้มือถือกล้องหน้ากันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆไม่ว่าจะเป็นขายของหรือว่าทำโซเชียลมีเดียต่างๆนะครับถ่ายเซลฟงเซลฟี่อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่ามี option ในการถ่าย Ultra Wide เนี่ยมันก็จะเป็นสิ่งที่ดีส่วนข้อที่สองเนี่ยต่อมานะครับก็คือในเรื่องของกล้องหลัง กล้องหลังของเขาเนี่ยนะครับคือยังมีเจ้าตัว มีการใส่ Periscope มาให้เรา แล้วก็มี Ultra Wide แล้วก็มีเลนส์หลักอยู่ที่ สี่สิบ ล้านเมกะพิกเซลนะครับ จริงๆเนี่ยคนเราเนี่ยใช้กันไม่ถึง สี่สิบ ล้านแน่นอนนะครับ ใช้แค่ สิบ ล้านเนี่ยก็เหลือเฟือแล้วนะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันครอบคลุมมากๆ โดยที่เวลาเราออกทริปไปเนี่ยเราต้องการที่จะซูมอะไรสักอย่างเนี่ยเราก็จะสามารถใช้ตัว Periscope แม้ว่าจะเป็น แปด ล้านเมกะพิกเซลก็ตามนะครับ แต่ว่ามันคุณภาพของตัวหัวเว่ยเนี่ยการ render ภาพของเขาเนี่ยทำออกมาได้ค่อนข้างดีมากๆนะครับ ส่วนข้อที่สามนะครับก็จะเป็นเรื่องของน้ำหนักนะครับ ตัวนี้เนี่ยบางมากๆนะครับ บางแค่ ศูนย์จุดกว่ามิลลิเมตรเท่านั้นเองนะครับ คือผมไม่ได้เข้าไปใน detail หรือว่าข้อมูลหลักๆ ถ้าเกิดอยากจะเข้าไปดูเนี่ยก็สามารถเข้าไปดูในตามเว็บไซต์ของตัวข้อมูลของเขาได้นะครับ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบกว่ากรัม เวลาถือเนี่ยคือมันเบาเยมันเบาหยงเลยอะถ้าเกิดว่าไปเทียบกับพวกมือถืออย่างหัวเว่ย Mate สี่สิบ Pro ก็ได้ หรือว่าจะเป็น พี สามสิบ Pro นะครับ พวกนั้นเนี่ยน้ำหนักก็ถือว่ายังเยอะกว่าเจ้าตัวนี้ด้วยซ้ำนะครับ ตัวนี้เนี่ยเราสามารถถือแล้วยิ่งบวกกับเคส ก็ยังสามารถถือได้อย่างแบบมั่นใจไม่ไม่ต้องกลัวว่ามันจะร่วงเลยนะครับ ส่วนข้อ สี่ ต่อมาเนี่ยนะครับก็คือจะเป็นในเรื่องของตัวนี้ ไอ อาร์ Blaster นะครับ เวลาที่เราเนี่ย มันเป็นคือเขายังใส่ option มาครบเลยเวลาที่เราทำรีโมทหายหรือว่าหารีโมทไม่เจอเนี่ยเจ้าตัวนี้สามารถที่จะใช้ในการเปลี่ยนช่องมือถือ เปลี่ยนช่องทีวีนะครับหรือว่าเปลี่ยนแอร์เปลี่ยนพัดลม เปิดปิดกล่อง Android ทุกอย่างเนี่ยตัวนี้เนี่ยมันยังสามารถใช้งานได้อย่างไม่มีปัญหาเลยนะครับ ส่วนข้อต่อมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นในเรื่องของแบตเตอรี่ ที่ให้มาแค่ สี่พัน เอ็ม เอ เอช ก็จริง แต่ว่าบวกกับพลัง Harmony ของเขาเนี่ยตัวนี้เนี่ยผมบอกก่อนว่ามันเป็นเครื่องนอกนะครับ ก็จะไม่ได้ไม่จะไม่ได้ใช้ อี เอ็ม ยู ไอ นะครับ จะได้ใช้หรือว่าจะไม่ใช้ Honor Magic ยู ไอ ของเขานะครับ ตัวนี้เนี่ยจะถูกโดดไปเป็น Harmony โอ เอส สองจุดศูนย์ เลยนะครับ แล้วการ จัดการพลังงานของเขาเนี่ยทำได้น่าประทับใจมากๆนะครับ ส่วนข้อต่อมาเนี่ยก็คือเจ้าตัวลำโพง ที่ทำได้เหนือกว่า Mate สี่สิบ Pro จริงๆ อันนี้ต้องยอมรับเลยนะครับ เพราะว่าลำโพงเขาเนี่ย เป็นลำโพงคู่เหมือนกันนะครับ คือถามว่า ชนะเลยไหมเนี่ยคือผมคิดว่ามันสูสีแล้วเอาไปว่าสูสีดีกว่า แต่ว่าถ้าเทียบกับพวก พี สี่สิบ Pro Plus ซึ่งราคาสูงกว่าตัวนี้เยอะมากประมาณเท่าตัว คือตัวนี้เนี่ยลำโพงของเขาเนี่ยกินขาดเลยนะครับ ต่อมาสุดท้ายเนี่ยก็อย่างที่ผมเคยบอกไปแล้วตัวนี้เนี่ย ระบบปฏิบัติการของเขาเป็น Harmony โอ เอส สำหรับคนที่ชอบ Harmony โอ เอส หรือว่าเฮ้ยอยากรู้ว่ามันใช้งานยังไงเนี่ย คืออย่างต่ำๆเนี่ยเนี่ย ผมสามารถเรียกเจ้าตัวแอปพลิเคชันขึ้นมาได้นะครับ แล้วก็สามารถย่อเจ้าตัวแอปพลิเคชันได้ด้วย เวลาจะแบบเอามันไว้ข้างๆเนี่ยเอาไว้อยู่ข้างๆแล้วเห็นไหมคือมันเวลามันใช้งานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ user friendly มากๆนะครับ ส่วนเราจะพูดถึงนิดนึงในเรื่องของข้อเสียแล้วกันนะครับ ข้อเสียของตัวนี้เนี่ยมีอยู่ สาม ข้อที่ผมหามาได้นะครับ ก็คือข้อแรกเลยก็คือไม่มี จี เอ็ม เอส ซึ่งคือทุกคนรู้อยู่แล้วก่อนที่จะซื้อเจ้าตัว Honor หรือว่า Huawei นะครับ แต่ไม่ใช่ Honor รุ่นหลังๆ ต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะมี จี เอ็ม เอส มาแล้ว แต่ว่าถามว่าศูนย์ไทยจะเอาเข้ามาหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเราจะต้องมารอลุ้นกันอีกที แต่ว่าการแก้ไข การไม่มี จี เอ็ม เอส เนี่ยนะครับก็คือการสามารถใช้ G-Space เข้ามาช่วยได้นะครับ หรือว่าแล้วตัวนี้เนี่ยก็ยังสามารถลงเจ้าตัว Google Service ได้อยู่ แต่ว่าอาจจะต้องใช้ความชำนาญนิดนึงนะครับ ส่วนข้อที่สองเนี่ยก็คือในเรื่องของเพราะว่าตัวนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องนอก ดังนั้นมันจะไม่มีประกันหรือว่าการรับประกันให้เรา หรือว่าไม่มีไม่มีประกันให้เราอุ่นใจนิดนึงนะครับ แต่ว่าถามว่าจะกลัวว่ามันจะเสียไหมเนี่ยตัวนี้เนี่ย ตั้งแต่หัวเว่ย Honor ที่ใช้มาเนี่ยโอกาสที่จะเสียมันค่อนข้างที่จะน้อยมากๆนะครับ แล้วข้อสุดท้ายเลย ที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ คือพอมันเป็นเครื่องนอกเนี่ยการหาโค้งหาเคสเนี่ยมันก็อาจจะยุ่งยากลำบากนิดนึงนะครับ ข้อสุดท้ายเนี่ยก็เป็นข้อที่ทุกคนอาจจะไม่ได้สนใจมากก็คือการหาเคส ผมพยายามหาเคสจากในออนไลน์หลาย ๆ ที่นะครับ อย่างพวก Lazada Shopee ต่าง ๆ เนี่ยพอหาแล้วเนี่ย มันแทบจะไม่มีเคสที่ผมชอบเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ย การหาเคสค่อนข้างที่จะยาก แต่ว่าถ้าสั่งจากอาลีเนี่ยมันก็รอนานหน่อย แต่ว่ามันก็ยังมานะครับ คือเพื่อนๆชาวแก๊งมือถือที่ใช้กันเนี่ยสั่งเคสจากอาลีเหมือนกัน แต่ว่ารอเนี่ยรอประมาณเดือน สอง เดือนนะครับ แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาทีเนี่ยเวลาการคืนเงินก็ลำบากนิดนึงนะครับ ดังนั้นนี่ก็อาจจะเป็นข้อที่ไว้ให้คิดนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าถามว่าข้อดีเทียบกับข้อเสียเนี่ยข้อดีกินขาดหมดทุกอย่างนะครับ ก็ทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัว Mate สี่สิบ Pro รุ่นประหยัดแบบนี้เนี่ยมีใครสนใจกันบ้างนะครับ ส่วนเจ้าชิปนิดนึงเออลืมทิ้งไว้นิดนึง เจ้าชิปตัวนี้เนี่ยนะครับแม้ว่าจะไม่แรงแบบเจ้าตัว Kirin เก้าพัน นะครับ แต่ว่าใช้ชิปเดียวกับ พี สี่สิบ Pro Plus นะครับ หรือว่า พี สี่สิบ Pro อย่างชิป Kirin เก้าเก้าศูนย์ รองรับ ห้าจี ตัวนี้รองรับ ห้าจี ในไทยด้วย แรงมากนะครับ ผมเคยลองแล้วเนี่ยเป็นมือถือที่แรงกว่า ห้าจี รุ่นอื่นๆ ด้วยซ้ำยี่ห้ออื่นๆ ด้วยซ้ำนะครับ ก็ ทุกคนเนี่ยคิดว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยมีความน่าสนใจมากแค่ไหนกับราคาหมื่นต้นๆนะครับ ก็ลองคอมเมนต์กันมาพูดคุยกันได้นะครับ วันนี้เป็นข้อมูลทั้งหมดถ้าเกิดว่าชอบก็อย่าลืมกดแชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ เสริญเสริญนะครับ ก็ ขอลาทุกคนไปก่อนนะครับ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ แล้วก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe.